สวัสดีครับ พบกับพี่บอล BKK Motorcycle Channel กันอีกแล้วนะครับ พบกับพี่บอลก็มีสาระดีๆ มาฝากเช่นเคย วันนี้จะมาในตอนพิเศษนะครับกับการแนะนำรถรุ่นใหม่ล่าสุดจาก BMW Motorrad Thailand นะครับ หลายๆท่านคงทราบกันดีแล้วนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยตอน 2 ทุ่มทาง BMW Motorrad Thailand ได้มีการเปิดตัวแบบออนไลน์นะครับ ผ่านทาง Facebook ของ BMW Motorrad Thailand และรถรุ่นใหม่คันนั้นตอนนี้ได้จอดอยู่ที่ BKK Motorcycle เรียบร้อยแล้ว และบอลจะพาท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านมา รู้จักกับเทคโนโลยีของรถรุ่นใหม่ล่าสุด รถรุ่นนั้นก็คือ R1250 GS 40 ปี ซึ่งอยู่หลังผมแล้วนี่เอง ครับผม ครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์คันที่อยู่ข้างๆผมหลายๆท่านก็คงเห็นกันตามหน้าสื่อโซเชียลบ้างแล้วนะครับ ตาม Facebook ตาม Google นะฮะสำหรับ R1250 GS 40 ปีคันนี้มีแรงบันดาลใจมาจากตัว R100 GS นะครับ แล้วก็คำว่า 40 ปีเนี่ยก็เป็นการฉลองครบรอบ 40 ปีของ GS เช่นเดียวกันนะครับ ก็ เหมือนเช็คอายุตัวเองเลยนะฮะ เพราะว่าผมก็เคยขายรุ่น R1200 GS 30 ปี เป็นยังไงครับ สีดำเหลืองสวยงาม ครับสำหรับจุดเด่นใหม่ล่าสุดของ R1250 GS Adventure 40 ปีคันนี้นะฮะจะมีจุดเด่นเรื่องของดีไซน์ของไฟหน้านะครับที่เป็น Adaptive Headlight สามารถที่จะปรับองศาการเลี้ยวของไฟหน้าตามการเอียงของตัวรถได้ แล้วก็มีดีไซน์ของไฟ Daylight แบบใหม่นะครับมันจะเป็นตัว X ถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นตัว C นะฮะแล้วก็จะมีดีไซน์ของไฟเลี้ยวแบบใหม่ เดี๋ยวบอลจะเปิดไฟหน้าให้ดู อยากจะให้ดูการขยับของไฟหน้าด้วย เดี๋ยวตามมาดูกันเลย ครับสำหรับไฟหน้ารุ่นใหม่ของ R1250 GS Adventure คันนี้นะครับ หลายๆท่านคงเห็นจากคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าไฟหน้ามีการขยับได้ นอกเหนือจากไฟหน้าดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ ตัวไฟหน้าเองเนี่ยเวลาที่ เราเปิดใช้งานเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นถึงการทำงานของการที่มันเงยขึ้นนะครับ แล้วก็มันกดต่ำลงนะครับ จะมีมุมเงยและมุมก้มอยู่ที่ 2 องศานะครับนอกเหนือจากนั้นเวลาที่ท่านขับขี่นะฮะขณะที่รถมีองศาการเอียงของรถนะฮะเซนเซอร์ Lean Angle สามารถจับองศาการเอียงของรถ ตัวไฟหน้า Adaptive Headlight อันนี้ก็จะเอียงตามมุมเลี้ยวโค้งของผู้ขับขี่เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดอันนี้ทำให้การขับขี่ของมอเตอร์ไซค์ 1250 GS ปลอดภัยมากขึ้น ครับสำหรับไฟเลี้ยวรุ่นใหม่นะครับดีไซน์ใหม่สำหรับไฟเลี้ยววันนี้ก็จะมีรูปทรงลักษณะคล้ายๆกับ F900R F900XR แล้วก็ S1000 RR นะครับเวลาที่เราใช้งานมันในเวลากลางวันหรือกลางคืนจะมีไฟหรี่ติดเป็นเส้นแบบนี้นะฮะเมื่อเราใช้งานไฟเลี้ยวนะครับสังเกตว่าไฟเลี้ยวก็จะสว่างขึ้น นะครับ แบบนี้เมื่อเราปิดไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็จะทำงานตามปกติ เห็นไหมฮะอันนี้ดีไซน์ใหม่ ของ BMW สำหรับ R1250 GS Adventure คันนี้ก็ มากับเบาะแบบ Option 719 นะครับก็จะมีสแตมป์เบาะติดอยู่นะครับจะเป็นลักษณะของเบาะแรลลี่สีดำเหลืองนะครับซึ่งเบาะแรลลี่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเบาะตอนเดียวทรงยาวนะครับแล้วก็จะมีฝาปิดเบาะมาด้านหลังสังเกตบาร์ท้ายนะครับเซตนี้บาร์ท้ายจะเสมอกับไฟท้ายเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าบาร์ท้ายแบบนี้จะไม่สามารถติดตั้งกล่องอลูมิเนียมใบบนได้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเบาะ Rally Seat Option 719 นะฮะตัวถังน้ำมันก็จะมี ตัวอักษร 1250 นะครับคาดข้างถังด้านซ้ายเองก็จะมีคำว่า Option 719 ติดอยู่บนถังด้วย ครับสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมกับ Handlebar สีทองนะครับตัวผิว Handlebar เนี่ยก็จะมีลักษณะผิวเหมือนพื้นผิวยิงทรายนะฮะแล้วก็จะมีกาดแฮนด์สีเหลือง การดีไซน์ของรถเนี่ยก็จะคุมโทนเป็นสีดำเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นถังน้ำมันเป็น handlebar เป็นการ์ดแฮนด์ก็จะดูเข้ากันได้ดี สำหรับดีไซน์ไฟท้ายนะครับก็จะมีการวางตำแหน่งของไฟเบรกแบบใหม่นะฮะตัวไฟเบรกเองเนี่ยจะไปอยู่ในไฟเลี้ยวละดีไซน์แบบนี้จะเหมือนกับ S1000 RR นะครับในส่วนของไฟท้ายเองเนี่ยสังเกตว่าจะไม่มีไฟหรี่ติดละมันจะทำงานก็ต่อเมื่อท่านผู้ขับขี่เหยียบเบรกนะครับแบบนี้ นะครับถ้าเราปล่อยเบรกไฟก็จะดับ นะฮะแบบนี้ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะทำงานตามปกติครับเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้ นะฮะเหยียบเบรกด้วย อันนี้คือการทำงานของดีไซน์ไฟแบบรูปแบบใหม่นั้นจะได้ไม่สับสนกันนะครับผม สำหรับฟังก์ชันใหม่ของ R1250 GS Adventure คันนี้นะครับก็จะมี Eco Mode เพิ่มขึ้นมา Eco Mode ก็หมายถึงโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างจากโหมด Rain Road Dynamic Enduro นะครับซึ่งโหมดเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นการปรับการตอบสนองของคันเร่งนะครับแต่ Eco Mode เนี่ยจะเน้นประหยัดน้ำมันอย่างชัดเจนเลยนะครับเมื่อเลือกใช้ Eco Mode อันนี้นะครับ Eco Mode ก็จะทำการลดทอนแรงบิดนะครับแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ขับขี่เปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมตามรอบของเครื่องยนต์นั่นเลยทำให้ตัวโหมดนี้ประหยัดน้ำมันอย่างสูงสุด นะครับส่วนโหมดอื่นๆท่านก็สามารถเลือกกลับมาใช้งานเพิ่มเติมได้ ครับสำหรับเรื่องถัดไปที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะฮะเรื่องการตั้งค่าโหมด จะเห็นว่าจะมี Eco Mode Rain Mode Road Dynamic Enduro นะครับการโชว์สถานะสูงสุดเนี่ยครับสามารถโชว์สถานะได้ 4 โหมดนะครับถ้าเราต้องการเพิ่มโหมดใดโหมดหนึ่งขึ้นมานะครับเราจะต้องไปปิดโหมดก่อนหน้านี้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมปิด Eco Mode นะครับจะเห็นว่าสถานะของ Dynamic Dynamic Pro นะครับจะสว่างขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าท่านสามารถเลือกกำหนดค่าสูงสุดได้ 4 โหมดนะครับ ผมจะเลือกเป็น Dynamic ให้ดูนะครับ เห็นไหมตอนนี้ก็จะขับเข้าสู่โหมดปกติแล้วคือ Rain Road Dynamic นะครับ แล้วก็ Enduro ซึ่งอยู่ด้านล่างนะฮะ ถ้าเราต้องการกลับไปใช้ Eco Mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ปิดโหมดใดโหมดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ กลับไปเลือก Eco Mode ง่ายๆครับ เพียงปลายนิ้วนะฮะ โดยใช้ Multi Controller เท่านี้เอง เป็นไงบ้างครับสำหรับฟังก์ชัน การรีวิวของรถรุ่นใหม่วันนี้นะครับ วันนี้บอลบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Limited Edition นะครับจำนวนจำกัดนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจรีบติดต่อ BKK Motorcycle มาอย่างเร็วเลยนะครับ ช้าหมดอดขี่นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ